<Right. S 2> สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะในช่อง Thai Family e a ต i t a l ค่ะวันนี้เราจะพามาทําปลาหมึกยัดไส้ค่ะเครื่องเราเตรียมไม่เรียบร้อยแล้วนะคะปลาหมึกเราก็ล้างไม่เรียบร้อยแล้วะคะ่ะเป็นปลาหมึกกระดองนะคะ,ะวิธีทำของเรานะคะเราจะมีเปเซโมโลกระเทียมแล้วก็มีพริก1เม็ดค่ะแล้วก็หนวดปลาหมึกเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมเพื่อจะทำ อ่าเราผงปรุงรสของต่างประเทศค่ะผงปรุงรสนะคะคล้ายๆรสดีบ้านเราหนึ่งช้อนค่ะช้อนชานะคะแล้วก็มีเกลือค่ะเกลือหนึ่งช้อนชานะคะเกลือหนึ่งช้อนชาอ่าาด้วยวีโน่ค่ะวนหนึ่งแก้วไม่ถึงเต็มแก้วนะคะประมาณเาประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็มีออยค่ะน้ำมันออยนะคะน้ำมันมะกอก่ะตัวนี้มันจะเป็นก็คือ,อเกล็ดขนมปังถ้าบ้านเราจะเรียกเกล็ดขนมปังนะคะ,คะโอเคค่ะเร,เราไปเราไปทำลงมือทำกันได้เลยค่ะโอเคโอเคนะคะลงมือทำกันได้เลยค่ะเราก็ใส่ออยนะคะเพื่อเราจะผัดเครื่องก่อนนะคะ เราเตรียมผัดแล้ก็ใส่นี่ค่ะกระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะเพียมมีพริกขี้หนูหนึ่งเม็ดนะคะถ้าใครทาเทนเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะคะเราจะใส่พริกขี้หนูไปหนึ่งเม็ดกับกระเทียมนะคะเราผัดก่อนนะคะผัดกระเทียมให้หอมนะคะ พอกระเทียมเราหอมแล้วนะคะกระเทียมให้หอมอีกนิดนึงค่ะนิดนึงนะคะไฟไม่ต้องแรงมากนะคะประมาณไฟกลางนะคะโอเคค่ะไปะกระเทียมหอมแล้วนะคะเราก็ใส่หนวดปลาหมึกลงไปได้เลยค่ะนี่ค่ะใส่หนวดปลาหมึกลงไปได้เลยค่ะก็ผัดให้เข้ากันค่ะ หมุดของเราสุกด,ดีก่อนนะคะเรื่อยค่ะดสุกก่อนนะคะโอเคโอเคนะคะพอหมดปลาฝึกของเราสุกด,ดีแล้วนะคะเราก็เติมเกลือลงไปนะคะแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เกลือก,กับผงปรงรสลงไปนะคะเกลือก,กับผงปรุงรสแล้วนะคะโอเคค่ะเสร็จแ,แล้วเราปิดไฟได้เลยนะคะเรปิดไฟได้เลยค่ะปิดไฟได้เลยค่ะไไเสร็จแล้วเราใส่ เปสเซโมโลค่ะเปสเซโมโลลงไปนะคะคล้ายๆผักชีบ้านเราหละเปสเซโมโลลงไปค่ะคนให้เข้ากันนะคะจากนั้นเราใส่เกล็ดขนมปังค่ะประมาณสองทพีนะคะสามทพีค่ะ โอเคโอเคนะคะแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะคนเครื่องปรุงให้เข้ากัน เราก็มาเตรียมปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ค่ะนะคะอ่าคปลาหมึกที่เราเตรียมไว้นะคะที่เราล้างเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ค่ะเราก็มีไม้จิ้มฟันด้วยนะคะ เตรียมไม้จิ對對้มฟันไว้ด้วยค่ะเพื่อเราจะทำการยัดไส้ค่ะวีน่เราไว้ใส่ตอนที่เราขั้นตอนต่อไปนะคะเคค่ะ เราใส่เครื่องปรุงที่เราผัดเอาไว้นะคะลงไปในตัวปลาหมึกค่ะนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วเราใช้ไม้จิ้มจิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันค่ะให้ตัวประมึกให้ได้เป็นตัวปลาหมึกค่ะเราไม้ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะเย็บตัวปลาหมึกค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะตัวประมือค่ะเรามาเตรียมตัวทำยักใส่ประมือกันนะคะโอเคค่ะเรามารอดูกันขั้นตอนสุดท้ายนะคะ รอดูออกมาหนะ้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะปลาหมึกกระดองของเราง่ายๆสไตล์ง่ายๆสไตล์เรานะคะอาหารอินาเลียนเล้มันทาต,ตอนต่อไปกันเลยค่ะแต่แล้วเราก็ใส่ออยลงไปค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่ออยลงไปค่ะให้ตัวกระทะเลยค่ะรอน้ำมันร้อนก่อนแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปได้เลยค่ะ Su pressione del ministro del turismo e delle regioni, tema su cui si ragionando, è sì, dal prossimo mese, verrà favorito ogni tipo di passo che la cessere sugli affetti del ministro <teaching> del turismo in anche perché la <lush> okay. giornata okay, di cassa è di Europa non solo, ma anche la settimana di un'autorità, mondo กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรานะคะ <g ül> กินง่ายอยู่งสไตล์เราอาหารอิตาเลียนค่ะแต่ว่าเราทําง่ายๆอาหารอิตาเลียนเราทําสไตล์ของเราค่ะเราทําสไตล์ของเราค่ะขเขามีติเกียรม,มาคุยเจ คุณแม่ที่่มาให้กัเซพีริีเน่เซพีริพีน่เซพีริพีเน่เรพีเนรี่เรีเนเี่ง่ายงสไตล์คนไทยค่ะอาหารดิบกเรียนสไตล์คนไทยนะคะรอแป๊บนึงนะคะเราให้กุาหมึกของเรา ข้างล่างจะเหลืองนิดหน่อยนะคะเราเราไปกลับอกแป้นนึงนะคะเหลืองนิดหนึ่งนะคะ นนะะคโอเคเริ่มเหลืองแล้วค่ะแล้วเรากลับนะคะกลับป้นหมุดของเราค่ะหลับนิดหนึงนะคะโอเคค่ะต้าหมดของเรานะคะ

กลับประมือกับขึ้นอีกด้านแล้วนะคะเรากลับมาอีกด้านหนึ่งโอเคค่ะแล้วเราก็จะได้ใส่วีโน่ลงไปแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อให้ประมึกของเรานุ่มนะคะตอนนี้เราลีไฟกลางได้เลยค่ะโอเคเติมวีโน่ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดฟ้าไว้ก่อนนะคะปิดฟ้าไว้ก่อนแล้วเรามาดูกันอีกตอนเรามาดูอีกตอนหนึ่งนะคะเรามาดูอีกว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะโอเคประมึกของเราออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะไม่ได้ไม่ไหม,ไม,ไม้นะคะ <laughs> โอเคค่ะแล้วจะมีขนมปังด้วยนะคะกินกับขนมปังนะคะโอเคค่ะ โอเคลองชิมดูนะคะรสชาติเป็นยังไงต้องเติมอะไรอีกนะคะโอเคยูเกนเซสวัสดีคร mm. ับสวัสดครับสวัสดีิก้าอานดียสโซ่พรูเวโร่ปลาเซปิอเรยเพนคอมเม Very good <laughs> ซีุโลโบหมูตุนอ่าโอเคหมูตบ๋นหนะคะแล้วเรามีอีกอย่างหนึ่งนะคะยำปลาหมึกค่ะยำปลาหมึกยำปลาหมึกกระดองค่ะเราเอาหนวดแล้วก็เหลือเรามายำด้วยนะคะวันนี้อาหารของเราวันนี้ค่ะอาหารของเราวันนี้จ้ามาค่ะมาทานด้วยกันค่ะอร่อยมากกูด อร่อยมากค่ะอร่อยมากมาทานด้วยกันนะคะลองทําดูนะคะปลาหมึกกระดองยัดไส้ค่ะสไตล์คนไทยค่ะอาหารอิตาเลียนสไตล์คนไทยค่ะอาหารอิตาเลียนสไตล์คนไทยนะคะลองทําดูนะคะโอเคค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ